สิ่งแรกที่ต้องรู้เกี่ยวกับถาด คือ ถาดมี2ประเภทครับ ถาดอาหาร ส่วนใหญ่ทำด้วยเงิน มีขนาดใหญ่ หนัก ใช้เสิร์ฟอาหารและเก็บจาน ถาดค็อกเทล มีขนาดเล็กทรงกลม ใช้สำหรับเสิร์ฟเครื่องดื่มโดยเฉพาะ วันนี้เราจะมาเน้นส่วนการใช้งานของถาดค็อกเทลกันนะครับ มาดูกันเลยครับ ถาดค็อกเทลนั้นสามารถใช้เสิร์ฟอะไรได้บ้าง สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรู้ว่าคุณควรจะใส่อะไรลงไปบนถาดค็อกเทล และไม่ควรใส่อะไร คุณสามารถใช้ถาดค็อกเทลของคุณกับแก้วทุกประเภท รวมไปถึงขวดน้ำ ที่รองแก้ว ที่เขี่ยบุหรี่ และที่วางบิล เป็นต้นครับ แต่คุณไม่ควรใช้ถาดค็อกเทลกับสิ่งของประเภทนี้ครับ จานอาหาร อาหาร หรือช้อนส้อม วิธีการถือถาดค็อกเทลอย่างมืออาชีพ 1. ถือถาดด้วยมือเดียวแบบนี้ครับ 2. ถือถาดด้วยปลายนิ้ว 3. ใช้ผ้าสำหรับ service 4. เก็บมืออีกข้างไว้ด้านหลัง วิธีการจัดถาด วางของที่หนักที่สุดไว้ตรงกลางถาด และวางสิ่งของที่เบากว่าไว้ด้านข้างเพื่อถ่วงน้ำหนักบนถาด วิธีการเอาของออกจากถาด เอาแก้วออกก่อนเสมอ โดยแก้วที่อยู่ตรงกลางถาดจะยกออกหลังสุด
Oh no!